ช่วงนี้ใครวางแผนว่าจะไปเที่ยวหัวหินหรือว่าไปเที่ยวทะเลที่ประจวบคีรีขันธ์ต้องเช็คสภาพอากาศให้ดีนะคะเพราะว่ามรสุมเข้าทำให้คลื่นเนี่ยซัดชายหาดจนชายหาดนี้ไม่เหลือเลยค่ะพ่อค้าแม่ค้าที่ก็ตั้งแผงขายอยู่ตามริมชายหาดตอนนี้ต้องเก็บแผงหมดเลยค่ะ แนวกำแพงกั้นคลื่นบริเวณของโรงแรมริมหาดพังเสียหายเป็นแนวยาวนะคะหลังจากที่ถูกคลื่นซัดอย่างรุนแรงจนพนักงานโรงแรมต้องนำเชือกมากั้นไว้เพื่อความปลอดภัยแล้วต้องเตรียมกระสอบทรายเอาไปไว้วางป้องกันด้วยนอกจากนี้ต้นมะพร้าวเสาไฟที่บริเวณชายหาดก็โค่นล้มส่วนเรือประมงกว่า100ลำต้องนำเรือเข้ามาจอดที่ริมชายฝั่งล่าสุดคลื่นลมในทะเลยังคงรุนแรงอย่างต่อเนื่องนะคะมีรายงานว่ามีคลื่นสูงประมาณ 2-4 เมตรซัดเข้าชายหาดตลอดโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่หาดหัวหินหาดเขาตะเกียบแล้วก็หาดเขาเต่าตอนนี้ไม่มีชายหาดเหลือให้เห็นแล้วนะคะแล้วก็ร้านค้าร้านรวงต่างๆที่เขาตั้งแผงตลอดแนวกว่า10 กิโลเมตรเก็บแผงหมดเลยค่ะไม่สามารถจำหน่ายอาหารให้กับนักท่องเที่ยวได้เพราะไม่มีชายหาดเหลืออยู่แล้วค่ะพี่บ๊อบคลื่นมันซัดแรงมากจนชายหาดนี่พังไปหมดเลยทางโรงแรมเองก็มีการนำธงแดงมาติดตั้งไว้ที่บริเวณด้านหน้าชายหาดแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะแล้วก็คอยแจ้งเตือนประชาสัมพันธ์กับนักท่องเที่ยวให้รับทราบถึงสถานการณ์คลื่นลมเพื่อให้งดทำกิจกรรมทางน้ำทุกชนิดเพื่อความปลอดภัยจนกว่าจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติค่ะ
ครับ ขยับลงไปหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับไปที่นครศรีธรรมราชกันบ้างครับที่ภาคใต้ตอนนี้ฝนหนักนะครับที่นครศรีธรรมราชก็ฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันและสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับก็คือดินที่อยู่ใต้พุทธสถานเชิงผาที่วัดเขาพระทองอำเภอชะอวดที่นครศรีธรรมราชเนี่ยดินมันทรุดลงครับซึ่งสถานที่นี้เป็นสถานที่ประดิษฐานหลวงพ่อองค์ใหญ่พระพุทธรูปโบราณอายุกว่า800 ปีรวมไปถึงพระพุทธรูปโบราณอีก29 องค์ครับ ดินมันสไลด์ลงมาแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับโอ้โหหวาดเสียวเลยทีเดียวนะครับส่งผลให้ปูนและลานกว้างหน้าหลวงพ่อองค์ใหญ่เนี่ยก็เสียหายไปบางส่วนด้วยตอนนี้อยู่ริมขอบมากจริงๆและดูครับพื้นล่างดินมันหายไปบางส่วนแล้วนะครับ
ค่ะ ล่าสุดทางพระมหาอารยนันท์อนันโทเจ้าอาวาสวัดมีการแจ้งขอความช่วยเหลือแล้วนะคะเพราะว่าหลังจากที่เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบก็มีการคาดการณ์ว่าต้องรีบแก้ไขโดยด่วนเลยประมาณการเบื้องต้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 300,000 บาทในการก่อสร้างกำแพงด้านหน้าต้องสูงอย่างน้อย3 เมตรเพื่อเป็นผนังป้องกันดินทรุดสไลด์ตัวลงมาอีกจากนั้นต้องนำดินเนี่ยมาถมด้านในก่อนที่จะบดอัดให้แน่นแต่ว่าตอนนี้พูดตามตรงนะคะคือหลวงพ่อท่านบอกวัดไม่มีงบประมาณค่ะงบประมาณที่จะเอามาทำตรงนี้ไม่เพียงพอซึ่งการทอดกฐินที่ผ่านมาได้ยอดอยู่ 650,000 บาทก็เอาไปจ่ายหนี้ค่าวัสดุอุปกรณ์ค่าแรงในการก่อสร้างหมดไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นไม่มีงบประมาณในการซ่อมแซมตรงนี้อยากจะวิงวอนหน่วยงานให้ช่วยจัดสรรงบประมาณให้เข้ามาสนับสนุนอย่างเร่งด่วนหรือขออนุโมทนาบุญไปยังคนรวยที่ใจดีเศรษฐีใจบุญนะคะคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือยินดีเลยค่ะท่านเจ้าอาวาสและวัดพร้อมที่จะเป็นหนี้เพื่อรักษาพระพุทธรูปโบราณเอาไว้และจะค่อยๆหาทางผ่อนจ่ายให้ทีหลังท่านว่าแบบนี้เลยค่ะ
ถ้ามีใครที่มีกำลังนะครับลองเข้าไปช่วยเหลือวัดแห่งนี้ดูนะครับ